ค่ะพี่บุ๋มขาขั้นตอนต่อไปนะคะก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะที่เราคุยกันไว้เมื่อตอนต้นเนาะก็คือขั้นตอนของการแก้ไขรูปหน้าค่ะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าน้องนางแบบของเรามีรูปหน้าเป็นรูปกลมนะคะวันนี้เรามีเทคนิคหรือมีวิธีการแก้ไขโครงหน้าน้องที่มีโครงหน้าเป็นทรงกลมยังไงดีคะ
อ่าวันนี้เราจะมีการแก้ไขด้วยการใช้เทคนิคการ shading
อือฮึ
shading วันนี้ขออนุญาต
เลือกเป็น
เลือกเป็นเนื้อครีม
จะได้ชัดเห็นชัด
นะคะมันชัดกว่าชัดกว่าความเป็นเนื้อฝุ่นนะคะ เนื้อครีมลองเทียบเลยถ้าถ้ามีเป็นแบบไล่เรียงสีอย่างนี้นะคะ เทียบหน้าเลย เอาเนื้อรองพื้นที่เป็นเข้มกว่าสีผิวนิดนึงหนึ่ง step นะคะหนึ่ง
ค่ะ
step เป็นตัว shading พี่ก็เทียบพี่ก็ใช้ตัวนี้
โอเค
นะคะแล้วเวลาเราเฉดนี่นะแค่นี้นะคะ เราเริ่มจากคางก่อนนะคะ ติ่งหูเราลากไป ติ่งหู อ่าข้างนี้อาจจะไม่เห็นนะคะ บิดมา สีมันก็จะเข้มขึ้นมานิดนึง ติ่งหู
น้องๆที่กำลังชมอยู่นะคะนี่ก็คือการแก้ไขรูปหน้ากลมเพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะว่ารูปหน้ากลมเนี่ยจะมีพื้นที่ของด้านกว้าง
ใช่ อ่าจากติ่งหูนะคะ
กับด้านยาวใช่มันเยอะมาก
เฉือนลงไปเลย ให้มันไปสิ้นสุดที่มุมปากนะคะ ลากไประบายไปจนถึงปุ๊บมุมปากแค่นี้ เว้นคางไว้นะ อย่าไปจนถึงคาง ไม่งั้นมันจะเป็นการตัดให้คางเรายิ่งสั้น หน้ายิ่งกลมเข้าไปใหญ่นะคะหน้ายิ่งกลมเข้าไปใหญ่แค่นี้นะคะ
คางจะเล็กลงไปอีก
ลงมาจนถึงใต้คางเลยนะคะ ตรงใต้คางเลยอ่านะคะ ความแตกต่างของสองข้าง พี่ไม่แน่ใจว่ามองเห็นเงาไหมนะคะอ่าลองหันสิคะหันมาข้างนี้อ่าเห็นเงาไหมคะนะคะ มันจะเห็นว่าตรงนี้เข้มตรงนี้อ่อนนะคะ กลับมาอีกหนึ่งด้าน แล้วที่สำคัญคือต้องเท่ากันด้วยในสองข้างนะคะ
อือฮึ ขีดลงไปเนาะบริเวณนี้นะคะเอ๊ะหนุ่มเห็นว่าในส่วนของแปรงเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับพี่บุ๋ม
ใช่ ใช่ค่ะ เราใช้ไซส์ที่เล็กลงนะคะ แต่ยังมีความแบนอยู่นะคะ แบนและเล็กลงลักษณะปลายของเขาเป็นครึ่งวงกลม
อือหือ
นะคะ มันจะอ่าเขาเรียกอะไร
เก็บรายละเอียดได้ดียิ่งขึ้น
ใช่แล้วมันจะ control ได้ง่ายขึ้น
อือหือ
เราจะสามารถลากน้ำหนักได้ดีขึ้นแล้วก็ความกว้างความแคบได้ดีขึ้นนะคะ
อือหือ สำหรับน้องๆเมคอัพนะคะหรือว่าช่างแต่งหน้าที่ต้องการจะเอาเทคนิคเหล่านี้นะคะเข้าไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือในงานที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่นะคะนำเทคนิคนี้ไปแก้ไขรูปหน้าของลูกค้าที่เป็นรูปหน้าทรงกลมได้เลยเนาะ
อ่าหันกลับมา เราจะได้เฉดสองข้างแล้วนะคะ มันจะมี เงาของความเข้มที่ ข้างคางคือข้างแก้มจากติ่งหูลงมาจนถึงมุมปากนิดนึง เน้นนิดนึงว่าเราอย่าใช้ความเข้มมาก
อืม
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเครา เป็นหนวด
อย่าง อย่างที่เราบอกไปเมื่อตอนต้นเนาะว่า
ใช่เราจะกลายเป็นผู้หญิงมีเคราทันทีนะคะ น่ากลัวมาก เมื่อได้ตรงคางแล้ว เราเฉือนเป็น มันจะเกิดเป็นความมุมเหลี่ยมใช่
V shape
มีเชฟแหลมขึ้น หน้ายาวขึ้น สิ่งที่ขาดไม่ได้คือข้างสันจมูก นะคะ
เอ๊ะ
ถ้าเราไม่มีสันจมูกขึ้นมา ต่อให้เราทำศัลยกรรมมาแล้วก็เถอะ
ก็หายไปแบนไป
ก็หายไป ใช่ เพราะเรารองพื้นปิดไปหมดแล้ว แล้วเราต้องดึงโครงสร้างขึ้นมาใหม่ให้ชัดขึ้น
ใช่
เหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีการทำข้างจมูกนะคะ เริ่มจากปีกจมูกนี้ เว้นตรงกลางไว้นะคะ เว้นตรงกลางจมูกไว้ เว้นยังไงคือมองด้านตรงเห็นสันปุ๊บ ด้านหน้านั่นคือเว้นไว้
แสงที่ตกกระทบเนาะ
ใช่ เอาแต่ข้างๆเท่านั้นลงมาถึงปีกจมูก และไปจนถึงหัวคิ้วนะคะ ไปจนถึงหัวคิ้ว แล้วทับขนคิ้วไปเลยนะคะ ทับไปเลย ดังนั้นสองข้างต้องเท่ากันด้วย
ค่ะอย่างที่เน้นไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนาะ
สังเกตไหมเวลาในการที่พี่จะหมุนแปรงอ่ะ พี่ลากทับคิ้วไปด้วยเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดเป็นรอยต่อ ให้มันเนียนเสมอกัน ลงมาจนถึงปีกจมูกเลย จนถึงร่องจมูกเลยนะคะ แต่ไม่ต้องยัดลงไปในร่องนะ เอาแค่ เสมอพออืม
อืมก็จะเห็นโครงเนาะโครงของจมูกที่ชัดขึ้น
อ่า โครงก็จะชัดขึ้น และการที่เราทับไปที่คิ้วด้วยเนี่ย มันจะทำให้โครงคิ้วเราชัดขึ้นด้วย
ค่ะ
นะคะ และมันจะทำให้โครงตาเราชัดขึ้นมาด้วยนะคะ
อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษพิเศษเลยนะคะที่พี่บุ๋มมอบให้เนาะ
อ่า เห็นไหมเราจะได้แบบนี้นะคะ อืม อย่าให้มัน มีรอยต่อกันเยอะมาก เช่น ถ้าหนูใช้ อ่า ถ้าน้องๆใช้เป็น shading ที่สีเข้มกว่าสีผิวมากๆ มันจะเห็นเป็นชั้นเป็นขอบ ดังนั้นเราอย่าใช้เข้มขนาดนั้น เอาแค่ขึ้นมาอีกหนึ่ง step เข้มขึ้นมาอีกหนึ่ง step พอนะคะ ในการ shading ป้องกันด้วยไม่ให้หน้าเป็นเครา ไม่ให้มีเงาเยอะมากนะคะ
โอเค ก็จะพูดได้ว่าน้องๆที่มีโครงหน้าเป็นทรงกลมเนาะก็จะแก้ไขในส่วนของช่วงกรามใช่ไหมคะ
ใช่ เท่านั้นพอเลยเท่านั้นพอเลย
ช่วงกรามช่วงข้างแก้มเพื่อให้เอ่อใบหน้าดู V shape ดูเรียวลงนะคะแล้วก็ส่วนของจมูก
ใช่ค่ะ
นะคะ
ดึงให้มันชัดขึ้น สังเกตได้ว่าหน้าผากพี่ไม่มีการเฉดเลยทั้งสิ้น เพราะอะไร เพราะคนรูปหน้ากลม หน้าผากเขาแคบอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าเรายิ่งไปเฉด โอ๊ย หน้ายิ่งแคบสั้นเข้าไปอีก
ใช่
หน้าจะเหลือแค่นี้ นะคะ หน้าก็จะไม่สดใสไม่แบ๊วนะคะ
โอเค
นั้นเราปล่อยหน้าผากไว้เลยนะคะ ปล่อยหน้าผากไว้ ปล่อยขมับไว้ ให้มันมีความเปิดมากขึ้น หน้าเราจะดูสว่างมากขึ้นนะคะ อันนั้นรูปหน้ากลม เฉดแค่นี้พอ
ค่ะ
นะคะ
ก็คือแก้ไขบริเวณที่มันมากไปอย่างที่บอกเฉดคือการเฉือนออกนะคะต่อไปไฮไลท์คือการเพิ่มหรือการเติมให้มันมีมากยิ่งขึ้นอย่างที่พี่บอกว่าคนโครงหน้ากลมเนี่ยคางจะมนเนาะจะไม่เรียวยาวเหมือนคนที่เป็นใบหน้ารูปไข่ฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการให้คางเรียวเราก็จะใช้ในส่วนของไฮไลท์หรือว่าสีที่
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง ไฮไลท์
อ่อนกว่าสีผิว
สว่างกว่า
สว่างกว่าสีผิว
ถูกต้อง เหมือนเดิมพี่ถ้ามีอย่างนี้นะคะ พี่เทียบอย่างนี้เลย สีที่สว่างกว่าสีผิว ลงตรงไหนอันดับแรกคือ คาง ที่เราเว้นไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เราเว้นไว้เมื่อกี้ อ่า มันก็จะเกิดความยาวขึ้นมาแล้ว คางเนี่ยมันเริ่มจากใต้ขอบปากลงมาเลยนะคะ เห็นไหมพี่ลงจากใต้ขอบปากลงมาเลย ต่อให้มันยาวนิดนึง ทีนี้เราก็มาสันจมูก
ที่เว้นไว้เช่นกัน
ใช่ที่เราเว้นไว้นะคะ สันจมูก ดึงให้สันมันโด่งชัดขึ้นมาอีก เวลาลงแปรงนะ กดกดหน่อย กดกดหน่อย ลากแล้วกดกดหน่อย พอเราลากแปรงปุ๊บ เพื่อให้สีติดปุ๊บ เราก็กดกดให้มันเนียนนะคะ ให้มันเนียนแล้วมันยึดผิวมากที่สุด ลงมาถึงปลายจมูกเลยนะคะลงมาถึงปลาย
ให้ดูเป็นหยดน้ำ
ใช่ ให้มันดูเป็นหยดน้ำ ตามโหงวเฮ้งเขาเรียกว่ารับซับนะ รับซับอ่า
อืม
ขึ้นมา เลยขึ้นมาจากเหนือคิ้วนิดนึง เพราะหน้ากลม หน้าผากมันแคบอ่า
พื้นที่น้อย ใช
เราเพิ่ม่เขานิดนึง เหนือคิ้วนะ ไม่ใช่ใต้คิ้วนะ เราใช้เหนือคิ้วนะคะ อ่า แบบนี้ เราจะได้สันที่ชัดขึ้นจากที่เราเฉดข้างๆจมูกไว้แล้วด้วยนะคะ
อืม
มันจะต่อกันชัดขึ้นทันที นิดนึง เราต้องเพิ่มความแบ๊วให้รูปตาเรา อันนั้นเราลงไปที่ใต้ตาด้านหัวตาด้วยนะคะ
ใช่ตาด้านหัวตา
อ่า ให้แบบมองข้างบนนะคะ แล้วกดเบาๆ ไปที่ใต้ตาด้านหัวตา ไปจนถึงรูปตาเราทั้งหมด ลงมาจนถึงกึ่ง กึ่งกลางของจมูกเรานิดนึง
อืม
นะคะ ลากลงมาจนถึงกลางจมูกนิดนึง
ก็จะทำให้ทีมแพนด้าที่แบบใต้ตาคล้ำหน่อยเนาะอันนี้หายไปดูแบ๊วๆใสๆนะฮะ
หายไป อืม แบบนี้ และยังคงใช้วิธีการแตะแตะกดกดย้ำๆนะคะ อย่าลาก เพราะถ้าลากปุ๊บมันจะนำพาเอารองพื้นของเราหรือคอนซีลเลอร์หรือไฮไลท์ของเราหลุดไปหมดนะคะ อืม อ่า ต่อมาไฮไลท์เราช่วยได้อีกนิดนึงคือร่องน้ำ ร่องน้ำลึก
ช่วงบริเวณนี้
อ่า ถ้าสาว สาวท่านใดเนี่ยมีร่องน้ำลึกข้างจมูกเยอะๆ หน้าเราจะถูกกดลงไปแล้วมันจะดูเหี่ยว ดูแก่
ดูมีอายุ
นะคะสังเกตไหมเด็กๆ หน้าเขาจะเต็ม
ใช่
เขาจะดูแบ๊ว
ใช่
นั้นเราต้องหลอกเอาความเป็นเด็กมาใส่หน้าเรา เราต้องทำให้หน้าอ๋อฟิลเลอร์ก็ได้นะคะ
ฟิลเลอร์ได้ไหมคะฟิลเลอร์
แต่ว่า
<laughs>
ยุคนี้สมัยนี้เนาะฟิลเลอร์เป็นเรื่องธรรมดา
เนาะ เมคอัพช่วยได้ค่ะ
อ่า แต่เมคอัพช่วยได้ในขณะนั้นเดี๋ยวนั้น
ใช่
ฟิลเลอร์ต้องรอแป๊บหนึ่งนะ ก่อนมันจะทำงานใช่ไหมฉีดเราต้องรอแป๊บหนึ่ง
ใช่ ใช่
อันนี้เราใช้ตัวนี้ช่วยไปก่อนนะคะ ลงมาที่ร่องน้ำลึกด้วย
ใช่
อ่า แต่ลงดีๆนะ ลงเยอะไปเดี๋ยวเป็นหนวด
อืม
เอ่อ กลายเป็นหนวดแมวเข้าไปอีกนะคะ ต้องระวังนิดนึง เหมือนเดิมพี่กดย้ำกดย้ำ
ครับ
อ่าเราจะได้ หน้าที่มีโครงที่สวยขึ้นชัดขึ้นดูมี shape มากขึ้นเห็นไหมคะอ่าพี่เว้นเปลือกตาไว้ เหตุที่พี่เว้นเปลือกตาไว้เพราะอะไรน้องๆลองสังเกตนะ สาวไทยยุคนี้
ค่ะ
เนื้อตาจะเยอะ
อืม
จะปูดมากนะคะถ้าเราใส่ไฮไลท์ลงไปอีกปุ๊บมันจะพุ่งออกมาหนักกว่าเดิมอีกอ๋อมันจะยิ่งดูบวมเข้ามาอีกงั้นเราเว้นส่วนนี้ไว้เลยนะคะเราลงแค่ใต้ตาใต้ตาพอแต่เปลือกตาเว้นไว้เลยเพื่อเราจะได้ใส่สีนะคะกดให้ตาเราชัดขึ้นนะคะอ่ะก็ประมาณนี้ในเรื่องของ shading highlight อ่า
บวมจะดูบวม ค่ะ เอาละค่ะในส่วนของการ ก็จะเห็นว่าโครงหน้าของนางแบบนะคะ จากที่เป็นโครงหน้ารูปกลมเนาะหลังจากที่เราได้ลง shading และไฮไลท์ลงไปแล้ว ก็จะเห็นโครงหน้าที่ชัดเจนขึ้นนะคะ โอเคค่ะ